ไปดูเรื่องของ Digital Wallet นะคะ จริงๆก็จะเรียกตอนนี้ว่า Digital Wallet คงไม่ไม่ไม่ได้แล้วเพราะเป็นแจกเงินหมื่นนะคะ
ไม่ได้ละแจกเงินหมื่นดีกว่า ครับ
Digital Wallet คงต้องรอปีหน้า
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยฮะ
<laughs> คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาพูดถึงหลักเกณฑ์รายละเอียดนะคะ ในการที่จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ยแหละค่ะ บอกว่าตอนนี้มีความคืบหน้าที่จะแจก หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ถือว่าเป็นระยะที่สองให้กับกลุ่มผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ กระทรวงการคลังเนี่ยตั้งใจจะให้เงินถึงมือประชาชนให้เร็วขึ้น โดยจะเป็นช่วงก่อนตรุษจีน
อ่า
ก็คือปีหน้าก่อนยี่สิบเก้า
ครับ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
ใช่ประมาณนั้น ครับ
โดยกำลังเร่งจัดทำกระบวนการต่างๆค่ะ ในส่วนของการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ขั้นตอนการจ่ายเงินให้เสร็จ เพื่อให้สามารถประกาศผลกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ สี่ ล้านคนให้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งคาดว่าจะประกาศผลและเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ในเร็วๆนี้ เบื้องต้นเนี่ยจากความตั้งใจก็น่าจะเป็นภายในเดือนธันวาคมที่จะถึงนะคะ ทีนี้เมื่อระบบตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้ว ทางคลังจะเปิดให้ตรวจสอบรายชื่อใครผ่านไม่ผ่าน ถ้าเกิดว่าเห็นว่าข้อมูลผิดพลาดไม่ถูกต้องยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ได้ค่ะ แต่เบื้องต้นยืนยันนะคะว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และผ่านการตรวจสอบแล้วเท่านั้น ที่สำคัญต้องไม่เป็นกลุ่มเดิมที่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในระยะแรกมาด้วยนะคะ
อืมแสดงว่าจากคำนี้ก็คือแปลว่าคนที่มาลงเพิ่มทีหลังเนี่ยคงไม่มีเปิดแล้ว
ใช่ก็คือไม่ไม่ไม่เอาซ้ำ
เอายึดตามที่เคย ลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ที่ผ่านการตรวจสอบแนะนำให้เปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขกับบัตรประชาชน รัฐบาลจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าช่องทางนี้ ช่องทางเดียวนะคะ ให้ประชาชนใช้จ่าย มีการประเมินว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีจำนวนไม่มาก ก็เลยตั้งงบประมาณไว้ที่ สี่หมื่น ล้านบาท แต่ว่าใช้จริงเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ถึงอาจจะแค่ สาม ล้านกว่าคนเท่านั้นนะคะ ส่วน Digital Wallet ระยะที่สามเนี่ยที่ใช้วงเงินเหลืออีก เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มเมษาถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือมันจะต้องเกิดขึ้นหลังจากมีการจัดทำระบบ Digital Wallet ให้สมบูรณ์ กลุ่มนี้จะได้ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าใช้ผ่านระบบ Wallet เท่านั้นนะคะ ไม่มีการแจกเป็นเงินสด ส่วนการลงทะเบียนในรอบกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนกำลังดูอยู่ อาจจะเปิดลงทะเบียนในเร็วๆนี้นะคะ มีคำถามว่าแล้วกลุ่มประชาชนคนอายุ หกสิบ ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วทำไม่สำเร็จ ยืนยันตัวตนไม่ผ่านกลุ่มเปราะบางที่เขาไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ เขาจะมีโอกาสลงทะเบียนในช่วงเก็บตกไหม คุณจุลพันธ์บอกกำลังพิจารณา ถ้าทำทันอาจจะเปิดให้มีโอกาสรับเงินสดได้ ถ้าไม่ทันอาจให้ไปรวมอยู่ในกลุ่มหลังเลยปีหน้าก็คือกลุ่มที่ใช้จ่ายผ่าน Wallet ซึ่งตรงนี้ขอให้อดใจรอนะคะ ก็
อ่า
ยังไม่ได้ข้อสรุปนั่นเองค่ะ
อืม แต่ว่าในเรื่องของมุมของฝ่ายค้านกันบ้างครับวันนี้คุณไหมสิริกัญญาก็มีการโพสต์นะบอกว่างงรอมาสองเดือนแล้วนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจบอกไม่มีอะไรชัดเจนเลยย้อนถามว่าแจกเงินหมื่นเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะครับในเรื่องนี้นะครับคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับสส
อืม
บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุเลยนะครับว่าอุตส่าห์รอมาสองเดือนเต็มวันนี้คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชุมนัดแรกก็ได้เห็นความชัดเจนอะไรบ้างลองมาดูกันนะคะหนึ่งแจกเงินหมื่นรอบที่สองก็ยังไม่เป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะ
ค่ะ
กับคนอายุหกสิบปีขึ้นไปซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายคือ สามถึงสี่ ล้านคนโดยจะแจกประมาณต้นปีหน้าช่วงตรุษจีนครับคุณใหม่ก็ย้ำว่ายังไม่ชัดว่าแจกวันที่เท่าไหร่ลงทะเบียนเพิ่มเมื่อไหร่ข้อสองครับปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนสามกลุ่มคือกลุ่มบ้านกลุ่มรถยนต์และกลุ่มหนี้บริโภคที่เป็น เอ็น พี แอล ไม่เกินหนึ่งปีวงเงินหนี้ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทสามแสนล้านล้าน หนึ่งจุดสาม ล้านล้านขออภัยนะฮะได้รับการพักชำระดอกเบี้ยค้างจ่ายรายละเอียดก็ยังไม่ชัดเจนต้องรอหลังวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับและประเด็นที่สามคือโครงการไร่ละพันก็มาซึ่งก็เป็นปกติเนี่ยต้องเป็นเรื่องของคณะกรรมการนโยบายข้าวหรือนบข.ต้องเป็นคนเคาะแต่ก็มีการปรับรายละเอียดอีกเพื่อไม่ให้เป็นภาระงบประมาณในระยะยาวก็ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะปรับอะไรได้ข่าวว่าจะมีการปรับการแจกว่าไม่เกินยี่สิบไร่เหลือไม่เกินสิบสองไร่เท่ากับว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะได้ไม่เกินบ้านละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากเดิมที่เคยได้ สองหมื่น บาทนะครับก็สรุปก็คือว่ายังไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างหนึ่งจริงๆก็แค่เปลี่ยนนายกคนเดียวนี่เหมือนอย่างกับตั้งรัฐบาลใหม่นะฮะเหมือนไม่เคยคิดเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจกันมาก่อนหน้านี้เลยเริ่มต้นใหม่ต้องใช้เวลาถึงสองเดือนทีเดียวครับหรือว่าคาดว่าเศรษฐกิจไตรมาสสามที่สภาพัฒน์เพิ่งประกาศออกมาว่าโต สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้อาจทำให้รัฐบาลรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหรือไม่ดูไม่ลังเลไม่รีบร้อนเลยนะฮะนี่ก็คือในมุมของคุณไหมสุติกัญญาก็มองในมุมของฝ่ายค้านบอกว่าสองเดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งเริ่มเห็นว่าจะมีการทำงานในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนด้วยซ้ำว่ามันมีผลออกมาชัดเจนอย่างไรนะฮะ
อืม เออแต่ดิฉันเติมนิดหนึ่ง เมื่อกี้คุณไหมบอกว่ามันยังไม่มี เอ่อ ตัวผลงานอะไรที่ออกมาชัด
อ่าครับ
จริงๆคุณจุลพันธ์พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการใช้เงินโดยเฉพาะในกลุ่มเกษตรกรไทยที่ได้รับเงินไปแล้วกว่า เจ็ด ล้านคนเนี่ย จากจำนวนผู้ได้รับเงินทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะคะ ก็บอกว่า โอ้โห รอบแรกเนี่ยประสบความสำเร็จ สร้างเม็ดเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจ มีผลต่อ จี ดี พี โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับเงิน คาดว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่สี่จะโตต่อเนื่อง แล้วก็ทั้งปีเนี่ยจะโต สองจุด เอ่อ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าคาดว่าจะเติบโตไม่ต่ำกว่า
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
อ่ะ